สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ไม่ทนอีกต่อไปเบิร์ดแฟนแตงโมล่าสุดเขาแจ้งความเรื่องนี้ จากที่ทราบกันว่าเบิร์ดแฟนหนุ่มของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ได้เปิดขายเสื้อที่แตงโมช่วยออกแบบจำนวน 1,000 ตัว หลังเปิดขายเรียกว่าแชทแทบไม่หมดเกลี้ยง คอมเมนต์ก็มาแบบถล่มทลายเลยทีเดียว แต่งานนี้เจ้าตัวก็เจอปัญหาที่มีมิจฉาชีพปลอมเพจและหลอกขายเสื้อให้แฟนๆจำนวนมากล่าสุดเพจ Facebook เจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์อัปเดตความคืบหน้าที่หนุ่มเบิร์ดได้จัดการมิจฉาชีพ โดยเปิดเผยว่าเมื่อวานเบิร์ดไปแจ้งความพวกเพจปลอม เว็บปลอมที่ขายเสื้อเบิร์ดแล้วนะ เบิร์ดจะขายเสื้อผ่าน IG เท่านั้น อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะแม่แม่ #EP เมียทนายเดชาท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ